พระสุตตันตปิฏก ขุททกนิกาย วิมานวัตถุ เรวตีวิมาน หรือวิมานที่เกิดขึ้นแก่ นันทิยะอุบาสก ผู้เป็นสามีของนางเรวดี พระสูตรนี้แสดงผลแห่งกรรมของนางเรวดี ภรรยาของนันทิยะอุบาสกแห่งกรุงพาราณสี นันทิยะเป็นผู้มีจิตศรัทธา มักให้ทานและทำบุญเสมอ เมื่อตายไปจึงได้เกิดในสวรรค์ มีวิมานงดงามเป็นที่พำนัก ส่วนนางเรวดีกลับตรงกันข้าม นางเป็นคนตระหนี่ ไม่ให้ทานและเคยหลอกลวงสมณพราหมณ์และผู้ขอทาน เมื่อตายไปจึงถูกยักษ์บริวารของท้าวเวสสุวรรณ จับตัวเพื่อพาไปสู่นรก ในระหว่างทาง นางเห็นวิมานอันรุ่งเรืองจึงถามยักษ์ว่า วิมานนั้นเป็นของใคร เมื่อรู้ว่าเป็นของสามีตนเอง นางคิดว่าจะได้ขึ้นไปอยู่ร่วมกับสามี แต่ยักษ์บอกว่านางไม่มีบุญพอ ที่จะได้อยู่ในวิมานนั้น เพราะในอดีตนางไม่เคยทำบุญเลยแม้แต่น้อย ยักษ์จึงพานางไปสู่นรกแทน เมื่อเข้าไปใกล้ นางได้เห็นขุมนรกที่ชื่อว่า อุสัทนรก ที่เต็มไปด้วยสิ่งโสโครกและความทรมาน นายนิรยาบาลอธิบายว่านางจะต้องตก สังสาวกนรก อันลึกร้อยชั่วคน และทนทุกข์ทรมานอยู่เป็นเวลาหลายพันปี นางร้องขอความเมตตาขอให้ได้กลับไปสร้างบุญกุศล โดยตั้งใจจะให้ทาน ปฏิบัติธรรมรักษาศีล และทำความดีเพื่อชดใช้กรรม แต่สายเกินไปนายนิรยาบาลไม่ยอมปล่อยตัว และสุดท้ายจับนางโยนลงสู่นรก